สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาชิมเจ้าที่เรียกว่าเมล่อนนะคะเมล่อนที่คุณครูได้ปลูกไว้นะคะ มันก็จะลูกเล็กนะคะ ลูกเล็กเพราะว่าปลูกในกระถางนะคะ ไม่ได้เอาลงดิน แต่ว่ามันสุกแล้วนะคะ รู้ได้ไงว่าสุกเห็นไหมคะ มันจะเป็นเหลืองๆมันจะเหลืองๆตอนนี้คุณครูก็ปาดออกมาแล้วดมดู หอมมากเลยค่ะ หอมค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะว่ามันกินได้ไหมนะคะ
นักเรียนคะ ตอนนี้นะคะคุณครูก็ได้ปาดเจ้าเมล่อนออกมาแล้วนะคะ ก็เนื่องจากว่ามันผลเล็กนะคะ มันก็จะได้ ชิ้นเล็กอย่างนี้นะคะ ทีนี้มาชิมดูสิคะว่ามันจะทานได้ไหม อร่อยหรือเปล่า นิดนึงนะคะ ถ้าอยากให้ผลใหญ่เอาไปปลูกลงดินดีกว่านะคะ เพราะว่ารากเขาจะได้ขยายได้ แต่ว่าอันนี้ครูปลูกใส่กระถางเล็กนะคะ พอมันเล็กรากเขา มันก็วนเวียนได้เฉพาะในกระถางมันแล้วเมล่อนก็เป็นพืชอายุสั้นนะคะ ก็เลยทำให้มันมีผลเล็ก พอถึงระยะเวลาถึงกำหนดเวลาของเขาเขาก็จะสุกนะคะ ก็ไปตามวงจรชีวิตเขานะคะฉะนั้นจึง เป็น คำตอบว่ามันลูกเล็กทำไมมันถึง สุกนะคะ เพราะว่าครูปลูกในกระถาง แล้วรากเขาขยายไม่ได้ มันไปได้เท่าที่เขาไปได้อะค่ะ มันก็เลยลูกเล็ก พอถึงเวลามันก็สุกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวหยิบก่อน หยิบ นี่นะคะ ลงนะ มัน เหมือนแคนตาลูปนะคะ แต่ว่า มันอ่อนกว่า นุ่มกว่า ฉ่ำกว่าด้วย เหมือน หอม หอม หอมกว่าด้วยนะคะ เวลาเราเคี้ยวในปากมันจะหอมกว่า คือแคนตาลูปที่คุณครูเคยกินมันจะเป็นแบบแข็งแข็งหน่อย แต่อันเนี้ย มันจะอ่อน คนฟันไม่ดีแบบคุณครู ผู้สูงอายุ สามารถเคี้ยวได้อย่าง สบาย ครูเป็นคนฟันไม่ดีนะคะ มีปัญหาด้านฟันมาแต่เด็ก ต้องหาอะไรอ่อนๆกิน หวานด้วย หวานหอม คือ แคนตาลูปที่ครูเคยกินมันจะเป็นแบบ เปลือกขาวๆใช่ไหมคะ ที่ขายทั่วไปแต่ว่า มันไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเวลาเคี้ยว แต่อันนี้คือมันฉ่ำ มันนุ่มกว่า อร่อยค่ะ กินอีก ทำไมถึงกินอีกมันนุ่มค่ะมันเคี้ยวง่าย มันไม่แข็ง อร่อยค่ะ ก็ลองไปปลูกทานดูนะคะเดี๋ยวกินให้หมดก่อน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าปลูกได้ลูกใหญ่กว่านี้ จะ ถ่ายคลิปให้ดูนะคะเดี๋ยวไปปลูกอีกก่อนค่ะหมดแล้ว ลองปลูกทานเองที่บ้านนะคะประหยัดเงินค่ะ ซื้อเอาแพง หวานอร่อยเอาอีกก่อน ค่ะโอเคค่ะ สำหรับ วันนี้จบไปแล้วนะคะชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ความรู้ด้านการปลูกพืชนะคะ ค่ะบ๊ายบาย